สวัสดีค่ะ แหม ไม่ได้เจอกันนานขอ สุขสันต์วันคริสต์มาสย้อนหลัง แล้วก็เตรียมต้อนรับปีใหม่ ปี 2022 หรือปี 2565 ปีนี้ผ่านมาเร็วเนาะพี่ป้อมว่าสำหรับตัวพี่ป้อมเองว่าปีนี้ผ่านมาเร็ว เพราะว่า พอขึ้นปี 2พอขึ้นต้นปีเนี้ยปีนี้คือปี 2021 เนี่ย ก็หลายคนก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงพริบตาหนึ่งนี่ก็ อีกไม่กี่วันก็จะขึ้นปีใหม่ละ ผ่านไปเร็วมาก อันนี้ก็จะมีแกะเขาเรียกว่าอะไรนะ แกะกล่องพัสดุ แต่ว่าพัสดุแกะไปแล้ว ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องทำคลิปแต่เช้า เพราะไม่งั้นในเสียงพวกนี้จะดัง โอเค มีหนังสือมาส่ง แล้วก็มีไพ่มาส่งกับรีวิวรวบยอดเลย อันนี้หนังสือที่มาส่งล่าสุดก็คือ สองเล่มนี้ ห่อปกละ เป็นหนังสือที่เขียนจากผู้เขียนคนเดียวกัน เดี๋ยวแกะปกก่อน ปกกระดาษเดี๋ยวนี้เขานิยมห่อปกกระดาษกันแบบนี้แล้วมันก็ปกผ้า เพราะว่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติจะ เริ่มไม่ห่อปกพลาสติกกันละ ปกนี้ได้มาจากกระดาษสีน้ำตาลนี่เหมือนสมัยโบราณเลยที่แบบ นักเรียนสมัยรุ่นก่อน 30 ปี 40 ปีที่แล้วเขาก็จะมีกระดาษสีน้ำตาลนี้แหละ แล้วคุณก็ห่อปกไม่มีปกพลาสติกให้ห่อ โอเค เรามาสองเล่มนี้ก่อน สองเล่มนี้ก็ สองเล่มนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าโอดิน เขียนโดยผู้เขียนคนเดียวกัน ชานีชัยนายชัยนายโทษทีค่ะ คุณน่าจะอ่านว่าชัยนาย ออติส เล่มแรกที่เขาเขียนเนี่ยเขาทำเป็นปกอ่อนเขาตอนนี้เข้าใจว่าปกอ่อนเนี่ยขายหมดแล้ว แล้วก็ทำเป็นปกแข็ง ส่วนเล่มที่สอง อันนี้เป็น second edition edition แรกปกพี่ป้อมชอบปกแรกมากกว่า อันนั้นเราขายหมดไปแล้ว อันนี้เป็น section เขาเรียกว่าเวอร์ชัน2หรือพิมพ์ครั้งที่2เขาก็เปลี่ยนปกใหม่ พิมพ์ไม่เท่าไหร่เอง พิมพ์ขายไม่กี่เดือนเองหมดแล้ว แล้วเขาก็เตรียมพิมพ์second ไม่ใช่โทษที third edition ในปีหน้า ดังนั้นในปีหน้าเนี่ย ทั้งเล่ม1และเล่ม2จะเป็นปกแข็ง หนังสือแนวเขาเรียกว่าอะไรแนวศาสตร์ลับ หรือว่าแนวพวกเนี้ย ถ้าเป็นหนังสือแนวของรูนเวทมนต์รูน เวทมนต์ทางสแกนดิเนเวีย ที่เห็นส่วนใหญ่เลยนะ ก็จะเป็นนั่งเกี่ยวกับเวทมนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องprimordial energy หรือพลังงานดั้งเดิมก่อนที่โอดินจะสังหารยักษ์ยีเมีย แล้วก็นำชิ้นส่วนซากของยักษ์ยีเมียที่ถูกสังหาร แล้วตัดเป็นชิ้นส่วนแล้วก็เอามาสร้างจักรวาล หนังสือที่เขียนโดยที่เขียนแนวศาสตร์ลับ ส่วนใหญ่จะเป็นออกแนวไปทาง เคออส พลังงานดั้งเดิม พลังงานความว่างหรือ พลังงานของ เรียกว่าของยักษ์ ถ้าเทียบกับซูเมเรียนก็ประมาณว่า เทพเจ้าเมอร์ดุกสังหารงูใหญ่ ทิไทมัส แล้วก็เอาชิ้นส่วนทิไทมัสมาสร้างจักรวาลอารมณ์ คล้ายๆกัน มีอยู่ไม่กี่เล่มที่ชัดเจนเลยก็จะมีของคุณชนายเนี่ยท่านคุณเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าโอดิน ทีนี้สไตล์การเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับเวทมนต์เกี่ยวกับรูนเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะไม่ว่าจะเป็นโอดินหรือว่าเป็นแนวเกี่ยวกับพลังงานดั้งเดิมก่อนที่จะกำเนิดจักรวาลนั้นน่ะ เขียนในแนวเชิงเหมือนแบบ วิเคราะห์เปรียบเทียบอธิบาย ไม่ได้เขียนในแนวคู่มือเขาเรียกว่าคู่มือเวทมนต์คำว่าคู่มือเวทมนต์แปลว่ายังไงเล่มนี้คือคู่มือเวทมนต์ แต่ว่าเป็นคู่มือเวทมนต์แนวแบบแนวมังกรพลังงานดั้งเดิม โดยถ้าเป็นคู่มือเวทมนต์หมายถึงคล้ายๆเหมือนกับแบบ เวลาเราไปวัดปฏิบัติธรรมตอนเช้าต้องสวดมนต์บทนี้ ปฏิบัติสมาธิแบบนี้ตั้งสมาธิถึงนิมิตถึงใคร แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่า ผู้ที่ฝึกเวทมนต์แบบนี้ควรจะมีหลักปรัชญาและมีวิธีปฏิบัติแบบไหนนี่เรียกว่ากิมโมหรือว่าคู่มือปฏิบัติ ส่วนเล่มนี้ไม่ใช่กิมโมเล่มนี้จะประมาณว่า จะให้ดูเล่มนี้ประมาณว่าเมื่อประวัติศาสตร์พูดถึงการศึกษารูนแล้วก็หรือเกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าไวกิ้ง การศึกษานั้นน่ะได้มาจากข้อมูลความรู้ เขาเรียกว่า ความรู้นั้นได้มาจากใดเช่น ได้มาจาก ตำนานหรือ บทกวีของเอ็ดดาบทกวีเอ็ดดาจะเป็นการรวบรวม ตำนานเทพเจ้า ของไวกิ้งซึ่งจะมีแบ่งเป็นเอ็ดดาเก่ากับเอ็ดดาใหม่ แล้วก็คือจะมีอยู่ประมาณ 4 5 6 คัมภีร์ มีฮาวาเมลนี่ก็จะเป็นคัมภีร์ซึ่ง เชื่อกันว่าเป็นคำสอนของเทพเจ้าโอดิน แล้วก็เขาจะถ่ายทอดมาเป็นบทกวีอันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูแต่ว่า ในการศึกษาข้อมูลความรู้ เกี่ยวกับตำนานเทพเจ้าหรือว่าความรู้องค์ประกอบของรูนเวทมนต์รูนนั้นส่วนใหญ่ก็จะมาจากคัมภีร์ซึ่งเป็นบทกวีเหล่านั้น ในแล้วคุณชนายเขาเขียนเกี่ยวกับอะไรเขาเขียนเช่นเขาเขียนเกี่ยวกับว่าเมื่อคุณ เรียนรู้เกี่ยวกับเทพเจ้าโอดินคุณก็จะรู้ว่าโอเค ท่านโอดินเนี่ยได้แขวนตนเองเพื่อที่จะ แขวนตนเอง9วัน9คืนบนต้นไม้ แห่งจักรวาลเพื่อที่จะได้รู้ความลับของอักษรรูน หลังจากที่เทพเจ้าโอดินได้แขวนตนเอง 9 วัน อักษรรูนก็รู้สึกว่าเห็นใจต่อความ มุ่งมั่น ที่โอดินยอมสละแม้กระทั่งชีวิตตนเองเพื่อจะได้เข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆของสังสารวัฏว่าเป็นไปมายังไง อักษรรูนก็เลยเปิดเผยความลับนั้นให้กับเทพเจ้าโอดินแต่ว่านั่นแค่การเปิดเผยความลับส่วนเรื่องเวทมนต์เทพเจ้าโอดินยังต้องไปเดินทางไปเพื่อเรียนและศึกษาต่อจากเทพเจ้าองค์อื่นอีก ทีนี้ในหนังสือเล่มนี้ที่เล่มแรกเลยก็คือ The Hanged God ส่วนเล่มที่2ก็คือ Wolf Head Odin เดี๋ยวนะชื่อนี่โอเคนี่เห็นชัดหน่อย เห็นชัดไหมเขาจะเขียนว่า Wolf Head Odin the Ecstatic God Obstinate and Skin Turner ทีนี้ในนี้เขาจะอย่างที่บอกเขาจะอธิบายว่าในการศึกษาคัมภีร์หรือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าโอดินเราจะทำความเข้าใจยังไงในเมื่อตำนานเหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้สอนเวทมนต์ไม่ได้สอนว่าคุณควรทำแบบนั้นแบบนี้สิเขาก็จะวิเคราะห์ให้ดูว่าในสมัยโบราณ ยกตัวอย่างนะคะในหนังสือเล่มนี้เขาจะอธิบายว่าในสมัยโบราณเนี่ยได้มีการขุดค้นพบเขาเรียกว่าอะไรนะ สุสานเก่าเนินดินเก่าซึ่งเป็นที่ ฝังสุสานฝังบรรพชนแล้วก็อาจจะมีซากสัตว์ต่างๆเขาแล้วก็จะมีหลุมซึ่งเป็นเหมือนที่ปักของเสาหินต่างๆหรือว่าเสาต้นไม้ ซึ่งเขาสันนิษฐานว่าบางที่อาจจะมีเสาเดียวบางที่อาจจะมี9เสา ในแนวทางการปฏิบัติเวทมนต์ในของยุโรปทางตอนเหนือก็จะกินดินแดนไปถึง ทางรัสเซีย ไซบีเรียเดี๋ยวนะทางรัสเซียตอน กินอาณาเขตไปถึงรัสเซีย ไซบีเรียไม่ใช่ไซบีเรียสิ เนี่ยนะพี่ปั๊บนึกชื่อไม่ออกจะมีการปฏิบัติคล้ายๆชนเผ่าอินเดียแดงในอเมริกาก็คือเขาเรียกว่าเป็นชาแมนของยุโรปทางเหนือ โดยที่เขาจะ เชื่อ สันนิษฐานว่า ในบางเขตปกครองในทุกๆ9ปีก็จะมีการเขาเรียกว่าบูชายัญ สังเวยชีวิตสัตว์ เช่น งัวหมูป่า แล้วก็หมูเลี้ยง โดยที่แขวนซากเหล่านั้นเนี่ยบนเสาเป็นเวลา9วัน9คืน เพื่อที่จะถวายแด่เทพเจ้าแล้วก็จะเห็นได้จากการที่มีโครงกระดูกเหล่านั้นเนี่ยอยู่เต็มในพื้นที่แบบพื้นที่บางส่วนพื้นที่แถบนั้นซึ่งชื่อว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถูกเลือกไว้ในการทำพิธี ทีนี้ในฮาวามิลหรือบทกวีฮาวามิล ซึ่งจะมีอยู่ประมาณบทโศลกโทษทีบทโศลกในลำดับที่134ซึ่ง เทพเจ้าโอดินได้เขียนหลังจากที่ท่านเอาตัวเองไปแขวนบนต้นไม้แล้วก็ได้รับรู้ถึงความลับของอักษรรูน ท่านก็ได้พูดถึงว่าได้แขวนตัวเอง9วัน9คืนแล้วก็ใช้หอกของตัวเองเนี่ยแทงเข้าที่สีข้าง แล้วก็การทำนี้ไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ทำเพื่อตัวเอง คุณ ไม่ได้ทำแบบว่าไม่ได้ทำเพื่อคนนู้นคนนี้แต่ว่าทำเพื่อตัวเองซึ่งคุณผู้เขียนเนี่ยก็ได้อธิบายว่าเราจะเห็นว่าโอดินเนี่ยได้เสียสละตนเองเพื่อที่จะได้เรียนรู้อักษรรูน ไม่ต้องสังเวยไม่ต้องทำบูชายัญหรือสังเวย สิงสาราสัตว์อื่นๆ ไม่ต้องมาอ้างอิงว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้เพื่อใครหรือเพื่อบูชาใคร ฉะนั้นหากคุณอยากเรียนอักษรรูนให้เก่งหรือเรียนเวทมนต์ให้เก่งคุณจะต้องเสียสละตนเองและอุทิศตนเองบนเส้นทางนั้น คุณนักเขียนก็ได้อธิบายว่าในแนวทางการปฏิบัติ เกี่ยวกับเรื่องเวทมนต์ทางยุโรปเหนือสแกนดิเนเวียไอร์แลนด์เวทมนต์ของรูน ก็ได้มีการเขาเรียกว่าสอดแทรกคำสอนเหล่านั้น อยู่ในบทกวีโบราณซึ่ง ผู้อ่านจะต้องมีความเข้าใจว่าในบทกวีบทหนึ่งเนี่ย เราควรที่จะตีความแบบไหนหรือเราควรจะเข้าใจยังไงและควรจะ มีองค์ความรู้ในบริบทของ วัฒนธรรมหรือขนบธรรมเนียมดั้งเดิมประเพณียังไง คุณโอติสหรือคุณชนายโอติสก็เลยได้เขียนหนังสือเล่มนี้มาในอารมณ์ประมาณแบบนั้น อันนี้คือเล่มแรกก็เป็นการพูดถึงเทพเจ้าโอดิน ในมุมมองของ อธิบายทั้งในเชิงบริบทความเชื่อ บริบทเวทมนต์ บริบทสมาธิรวมทั้งบริบท การถอดความและการตีความ อันนี้ก็จะเป็นเล่มหนึ่งมามันก็ไม่ใช่แบบว่าคู่มือแบบว่าเวทมนต์1 2 3 4คุณทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ถอดความบทกวีในเชิงเวทมนต์ ซึ่งในการถอดความบทกวีนั้นก็ได้มี นักศึกษาหรือว่าผู้ชื่นชอบได้มีการถอดความซึ่งการถอดความ ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้นว่าเขาชื่นชอบในการศึกษาด้านใดถ้าคนนั้นเก่งในเรื่องเวทมนต์ซึ่งเรียนมาก่อนแล้วเขาก็จะมองข้อความนั้นได้ลึกกว่าคนทั่วไปแต่เล่มนี้ ไม่ได้เป็นการถอดความเอ็ดด้าในเชิงเวทมนต์ไม่ได้ถอดความ บทกวีโบราณฮาวาเมลในเชิงเวทมนต์ อันนี้ก็จะเป็นเล่มที่2ปกเขานี่เป็นปกผ้าเหมือนปกผ้าลินินหรือไงก็ไม่รู้ ถ้าคุณรู้จักอักษรรูน คุณก็จะรู้ว่า มาจากอักษรอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นลูกศรทีวาสฮาคาลาส แล้วก็อันซุส อันซุสนี่หมายถึงเทพเจ้าโอดิน โดยเฉพาะหมายถึงคำสอนที่เกิดจากเทพเจ้าโอดิน ก็จะเป็น คำนำ โทษทีเป็น สารบัญ แต่เล่มนี้ยังไม่ได้ดู หมายถึงว่ายังไม่ได้ดูเนื้อหา แต่เข้าใจว่าน่าจะเกี่ยวกับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าโอดินอยู่แล้ว เทพเจ้าโอดินจะเก่งในเรื่องเขาเรียกว่า shape shifter shape shifting หรือ shape shifter ซึ่งเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้านวิชาที่เก่งมากของชามาน แล้วก็กระดาษจะเป็นกระดาษถนอมสายตา ไม่ใช่กระดาษปอนขาว เล่มแรกยังเป็นกระดาษปอนขาว นี่ก็จะพูดถึง เทพเจ้าโอดินในเชิงในความหมาย น่าจะแบบออกในแนวปฏิบัติ ในการ เหมือนชาวมารในเผ่าอินเดียแดงว่าวิธีในการปฏิบัติ จิตของคนในสมัยเนี่ยไอออนสแกนดิเนเวียในยุคเหล็ก ของทางสแกนดิเนเวียเนี่ย เท่าที่ค้นพบในเชิงโบราณคดีก็มีอะไรบ้าง เขาจะยกมาเปรียบเทียบให้ฟัง แล้ว ก็จะอธิบายว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ย เมื่อปรากฏในบทกวีหรือว่าในการปฏิบัติของชาวสแกนดิเนเวีย หรือชาวยุโรปเหนือ หรือชาวไวกิ้งทางสมัยก่อนเนี่ย เขาทำอะไรกันบ้าง อะไรที่เหมือนอะไรที่ไม่เหมือน ถ้าสนใจหนังสือ2เล่มนี้ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าโอดิน อาจจะต้องรอปีหน้า สำนักพิมพ์เขาถึงจะพิมพ์ใหม่ เขามีตารางที่จะพิมพ์ใหม่อยู่แล้ว แต่ว่ากำหนดการออกเมื่อไหร่นี่ยังไม่แน่ใจ อันนี้มา อีกอันหนึ่ง ส่วนอันนี้คือไพ่โซทีทาโร่ชุดแรก หลังจากทำโซทีทาโร่ชุดนี้ออกมาปรากฏว่า ขายดีมาก แล้วก็ ขายจนหมดไปแล้ว เธอผู้ทำก็คือคุณไหนดูซิโอเค ไหนนะโอเคนี่ชื่อของผู้ทำก็คืออลิสันวิลเลียมส์ยีเธอได้ทำ สำรับใหม่ชุดใหม่ของ โซเธอได้คือ edit หมายถึงว่าเธอทำชุดนี้ออกมาใหม่หน้าปกไม่ได้เป็นแบบนี้ หลังจากที่เธอทำชุดนี้ขายดีมากเธอก็ทำ เขาเรียกว่าทำเวอร์ชั่นที่2เวอร์ชันที่2ของ Sothis Oracle ก็คือตัวนี้ เขาเรียกว่า Sothis Extension Deck ซึ่งสองอันนี้เป็นต้นไม้เหมือนกันเพียงแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอามาให้ดูเต็มๆ จะมีความต่างกัน ถ้าเป็นชุดแรกเลยเนี่ยก็จะมีขอบตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็มีชื่อตัวใหญ่หน่อย ส่วน ชุดที่2เนี่ยซึ่งเป็นExtension Deck ตัวอักษรคือเธอจะไม่ ก็คือไม่มีกรอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่มีกรอบตัวหนังสือตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ซึ่ง จะต้องมองด้วยตาไม่ผ่านกล้องถึงจะเห็นชัดหน่อย มันก็จะเป็น ประมาณอย่างนี้นี่ ส่วนชุด Extension Deck ตอนนี้หมดไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสาธิตให้ดูว่า เขาใช้งานประยุกต์เขาเรียกว่าเอาชุดนี้ประยุกต์ใช้งานอะไรได้บ้าง จริงๆพี่ป้อมชอบเพราะว่า ชอบงานอาร์ตของเธอเป็นแฟนคลับงานอาร์ตเกี่ยวกับต้นไม้ดูแล้ว สบายตา ปิดท้ายหนังสือของพี่ป้อมเองโอเคมาปิดท้าย หนังสือชุดที่2ของไพ่ทาโร่ไพ่ทาโร่ชุดนี้คือชื่องานรักและเซ็ก ก็จะหนาประมาณ160เอาไปโทษที216หน้า โดยที่จะเขียนใช้ฟอนต์ตัวหนาตัวใหญ่หน่อยนึง เพื่อ สายตาผู้สูงวัยจะได้เห็นชัดเจน ก็จะเขียนเกี่ยวกับเน้นก็คืองานแล้วก็รักแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าท่านู้นท่านี้แต่อธิบายเหตุผลที่ไปที่มาเพราะอะไร สำหรับไพ่ Major ถ้าเป็นไพ่ Major เนี่ยจะมีเขาเรียกพี่ปั้มจะเขียนไป3หน้า1 2แล้วก็3นี่ถ้าเป็นไพ่ Major นี่พอเป็นไพ่ Magician 1หน้า2หน้าแล้วก็3หน้า ถ้าเป็นชุดเล็กพี่ปั้มก็จะเขียนเหมือนเขียนมี2หน้า ก็คือยกตัวอย่าง ไพ่ไม้ นี่หนึ่งหน้า แล้วก็อันนี้สองหน้า ไม้ ไพ่สองไม้ อันนี้หนึ่งหน้า อันนี้ก็สองหน้า คุณอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันคืออะไร ก็จะประมาณนี้ ถ้าจะน่าจะมองเห็น แล้วมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอันนี้แหละค่ะ เรื่องงานรักแล้วก็เรื่องเซ็ก อธิบายว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน เล่มนี้เพิ่งพิมพ์ เล่มละ350แล้วก็จะมีค่าส่ง50บาท ถ้าสนใจก็ทักทายมาได้นะคะ โอเค งั้นวันนี้ก็เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ